วัสดีค่ะน้องๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคลิปวิดีโอให้ความรู้ GED Social Study ของพี่หมิงนะคะสำหรับซีรีส์เซตนี้เนี่ยจะเป็นความรู้เกี่ยวกับคำตัดสินของศาลฎีกา และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการสอบ GED Social Study เลย พี่หมิงอยากให้น้องๆอ่ะไล่ดูคลิปซีรีส์นี้ให้ครบเลยนะคะ เพราะว่าทุกเรื่องที่พี่หมิงจะเล่าเนี่ยออกในข้อสอบจริงอย่างแน่นอนค่ะ คดีแรกนะคะที่พี่หมิงอยากจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยชื่อว่าคดี Plessy versus Ferguson นะคะ ซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาได้ตัดสินเมื่อปี 1896 ค่ะ เรื่องนี้นะคะมันเริ่มมาจากการที่บริบทสังคมอเมริกาในยุคนั้นเนี่ยมันมีการใช้ข้อกฎหมายตัวหนึ่งชื่อว่า Jim Crow Law ค่ะ กฎหมายนี้เนี่ยเป็นข้อกฎหมายที่พยายามที่จะกีดกันความเท่าเทียมระหว่างคนผิวสีกับคนผิวขาว ในการใช้สถานที่และทรัพย์สินสาธารณะ สังคมอเมริกายุคนั้นจะมีการติดป้ายเอาไว้ว่า color only หรือ white only โดย color only เนี่ยจะหมายถึงการที่สถานที่นั้นหรือว่าทรัพย์สินสาธารณะนั้นเนี่ยอนุญาตให้คนผิวสีใช้อย่างเดียว ส่วน white only อะค่ะก็คืออนุญาตให้คนผิวขาวใช้อย่างเดียว เหตุการณ์ของคดีเพลซี่นั้นเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่นายโฮเมอร์เพลซี่ซึ่งเขาเป็นชาวแอฟริกันอเมริกา จงใจนะคะขึ้นโบกี้รถไฟของคนผิวขาว เพราะตั้งใจที่จะประท้วงกฎหมาย Jim Crow Law ค่ะ และสุดท้ายเขาก็โดนจับ แต่เขาก็ตัดสินใจสู้คดีนี้นะคะ จนคดีนี้เนี่ยสู้กันไปจนถึงศาลฎีกาเลย ให้คำตัดสินเป็นวลีเด็ดคือคำว่า separate but equal ซึ่ง keyword ตัวนี้เจออยู่ในข้อสอบอย่างแน่นอนนะคะ นั่นหมายความว่า separate คือการแบ่งแยกการใช้ทรัพย์สินสาธารณะ แต่ equal ไง equal ก็คือฉันและเธอเนี่ยยังเป็นพลเมืองอย่างเท่าเทียมกัน เจตนาแรกของนายเพรซี่นะคะ ตั้งใจที่จะฟ้องร้องศาลฎีกาว่า Jim Crow Law เนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญข้อ 14 14 Amendment นะคะ ก็คือเรื่องของการให้ความเป็นพลเมืองและความคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกับพลเมืองทุกสีผิว แต่เมื่อศาลฎีกาตัดสินมาแบบนี้แล้ว ก็เลยทำให้ Jim Crow Law อยู่ต่อไปอีก 50-60 ปีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การแบ่งแยกการใช้สถานที่หรือทรัพย์สินสาธารณะ ก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกระทั่งถึงปี 1954 มีคำตัดสินหนึ่งที่ overturn หรือล้มล้างคำตัดสินของคดีเพซี่ โดยคดีนั้นชื่อว่า Brown versus Board of Education ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าพี่หมิงจะมาเล่าเรื่องคดีนี้ให้ฟังค่ะ ออกสอบอีกแล้วค่ะ